รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอด ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับเจ้ากระบะค่ะ Mitsubishi Triton ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะโฉมปัจจุบันเลยค่ะ สภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบรีวิวกันแบบรอบๆคันกันเลยนะคะ ตามอ้อยไปเลยค่ะ บริการดีๆนะคะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ ทางร้านของเราค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มากันเลยนะคะ มาที่กระจังหน้าคันนี้กันนะคะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi ค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ดีไซน์มาใหม่มากๆนะคะ ดูเฉี่ยวดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ คันนี้เลยนะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าไฟตัดหมอกเป็นอุปกรณ์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์นะ โอเค มาที่ด้านข้างตัวรถเลย รถใหม่มากเลยอะสภาพใกล้เคียงป้ายแดงแบบสุดๆนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สเปคโรงงานเลยค่ะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองสองห้าหกห้า อาร์ หนึ่งหก นะคะ สภาพยางถือว่าใหม่มากๆ เพราะว่าอันนี้คือเป็นยางที่ออกมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือโรงโรงงานผลิตเลยค่ะ เป็นสเปคที่มากับรถเลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ เฉลยจะบอกว่าคันนี้ไมล์หลักพันนะคะ ไมล์หลักพันนะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ เอาไปขนของเอาไปใช้งานนะคะ ขับวิ่งส่งของนะคะ สบายมากๆค่ะ โอเค เรามากันที่ด้านข้างนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงซุ้มล้อตรงนี้เลยนะคะ ไม่ได้มาอยู่ตรงกระจกมองข้างนะ อยู่ตรงซุ้มล้อตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ มากันที่ด้านข้างประตูนะคะ การดีไซน์คันนี้จะเป็นรถตัวเตี้ยนะคะ สามารถขนของได้สบายมากๆนะคะ บางคนเอาไปใส่คอกนะคะ ตีตู้ทึบนะคะ ขนของส่วนของนะคะ ช่วงนี้สินค้าออนไลน์ขายดีมากๆนะคะ เหมาะกับการวิ่งงานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อยจะสาธิตวิธีการเปิดประตูแคปให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นแบบ smart cab นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยนะ นี่เลยนะคะ เปิดนะคะ มันจะมีตัวสวิตช์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดประตูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สามารถเปิดแบบนี้ได้เลย คือก้าวขึ้นลงแบบอ้อยว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเด็กหรือใครก็คือสามารถขึ้นลงได้ง่าย ๆเลยค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะคะ สภาพแผงข้างนะคะ จะเป็นแผงข้างสีดำนะคะ ใหม่มากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ เป็นกระจกนะคะ สวิตช์ปรับกระจกหนึ่งฝั่งเป็นออโต้นะคะ ฝั่งคนขับค่ะ แล้วก็มีตัวตัวล็อกกระจกให้ด้วยนะคะ สภาพเบาะด้านหน้านะคะ ใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูด ไม่มีการย่นนะคะ หรือว่าขุยของผ้าเลยนะคะ ถือว่าดูแลมาดีมากๆค่ะ เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากๆ ใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเลยค่ะคันนี้นะสภาพเบาะด้านหลังเช่นกันค่ะ ใหม่มากนะคะ ไม่มีขุยไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะคะ สภาพสวยงามเลยค่ะอ่าเรามาดูกันต่อที่แผงประตูด้านข้างด้านหลังนะคะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ มีลำโพงมาให้ด้วยนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วอยู่หนึ่งตำแหน่งนะจ๊ะสภาพพวงมาลัยคันนี้นะคะ สภาพพวงมาลัยใหม่ ๆ เลยค่ะ ใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ มาต่อกันที่น็อตประตูนะคะน็อตเดิมๆค่ะ ไม่มีไขไม่มีแกะออกมาทำสีนะคะน็อตเดิมค่ะน็อตประตูด้านหลังเช่นกันค่ะน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะออกมาทำสีนะคะใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆ ลูกค้าหาอยู่นะคะ ประหยัดไปแบบหลายแสนมากๆเลยนะคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนอะในการซื้อรถมือสองลูกค้าอยากได้รถที่เป็นรถที่โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ เราแกะกันให้ดูเลยนะอ่ะโอเค นี่นะคะเห็นเม็ดอาร์คชัดๆนะคะ เรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีรอยตะเข็บนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อนะคะ การันตีได้เลยค่ะ มากันที่โครงสร้างตรงแคปนะคะ อ่ะแกะให้ดูกันจะๆเลยนะ ชัดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คชัดๆนะคะ เรียงตัวสวยกลมนะคะ ชัดๆนะคะ ไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรอยตัดต่อนะคะโอเคไปกันต่อเลยตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหลังรถนะคะการดีไซน์ไฟท้ายก็คือจะเป็นโฉมปัจจุบันและดีไซน์แบบใหม่นะคะไฟท้ายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างอ้อยว่าใหญ่นะเห็นชัดนะคะแล้วก็ดีไซน์สวยดีคืออ้อยว่า Mitsu Triton โฉมเนี้ยมันออกแนวแบบสปอร์ตอะคือยิ่งถ้าบางคนเอาไปแต่งก็จะยิ่งดูสวยแต่ว่าถ้าบางคนเอาไปใช้งานอ้อยว่าอรรถประโยชน์ในสิ่งที่ได้นะคะกับราคาเหมาะสมหรือว่าเกินด้วยคุ้มค่ามากๆค่ะนะคะโอเคเรามาดูกันที่ท้ายรถนะคันนี้กันชนเสริมท้ายไม่มีนะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะอ้อยแถมให้อ้อยติดตั้งเพิ่มให้ให้ดูกันเลยว่ามากับรถคือไม่มีนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้นะคะมาดูสภาพแม็กไลเนอร์กันนะหู คือใหม่มาก ลูกค้าดูได้เลยค่ะคือใหม่แบบใหม่มากไม่มีการขนของมาที่หนักเลยหลักสำหรับบางคนนะคะที่ต้องการเอาไปตีตู้ใส่ของขนของขับรถส่งของนะคะคันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะลูกค้ามาดูได้เลยสภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย ฝากระโปรงท้ายนะคะตรงแม็กอ่าตรงกระบะนะคะไม่มีไขนะคะ ไม่มีไขนะคะเดิมๆเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันค่ะเดิมๆนะคะไม่มีไขไม่มีแกะนะคะไปกันเลยค่ะไปต่อกันนะคะคันนี้นะคะน้ำมันจะเป็นน้ำมันดีเซลนะคะเวลาเติมก็คือจะอยู่ฝั่งซ้ายของรถนะคะ โอเค มากันที่ ด้านหน้านะคะอีกฝั่งหนึ่งนะ เปิดได้ทั้งหมดสองฝั่งนะคะลักษณะการเปิดเหมือนกันเลยกับทางฝั่งนู้นนะคะอย่างที่อ้อยเปิดให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะคะก็คือสามารถเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไปต่อกันที่สภาพแผงข้างด้านหน้านะคะสภาพแผงข้างใหม่ค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะใหม่มากๆเลยค่ะเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะคะเช่นกันค่ะเหมือนแทบจะไม่เคยมีคนนั่งเลยคือใหม่มากจริงๆนะคะไม่มีขุยไม่มีความแบบ เก่าเลยอะแม้แต่นิดเดียวนะคะของคันนี้คือใกล้เคียงป้ายแดงแบบสุดๆแล้วอะนะคะมาดูกันที่ด้านหลังเหมือนกันค่ะฟองน้ำนะคะไม่มีการยุบตัวนะคะพนักพิงด้านหลังนะคะไม่มีคราบไม่มีรอยขุยไม่มีการเลอะไม่มีการ โทรมเลยนะคะใช้งานมาถือว่าถนอมมากๆค่ะสำหรับเจ้าของเดิมนะคะสภาพคอนโซลนะคะเช่นกันค่ะเป็นคอนโซลสีดำนะคะมีแอร์แบ็กมาด้วยนะคันนี้นะคะก็ใหม่มากๆค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะน็อตประตูด้านหน้าค่ะเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยแกะค่ะไม่มีการไขนะคะรับประกันได้เลยค่ะน็อตเดิมค่ะน็อตประตูด้านหลังเช่นกันนะคะไม่มีไขไม่มีแกะค่ะเดิมๆเลยค่ะ เรามาดูกันที่โครงสร้างก่อนเลยนะเดี๋ยวเราดูกันโครงสร้างตรงแคปก่อนก็ได้ค่ะเปิดง่ายๆนะโอเคมาเลยค่ะ โครงสร้างนะคะเห็นอาร์คชัดๆนะคะเรียงตัวสวยกลมนะไม่มีการแกะออกมานะคะไม่มีการขอการพ่นทำสีกบทับนะคะอ่ามาดูกันที่โครงสร้างด้านหน้านะคะนี่เลยเดิมๆเช่นกันค่ะไม่มีการเคาะการพ่นการทำสีกบทับนะคะน็อตประตูโครงสร้างเดิมปะโครงสร้างรถเดิม เดิมทั้งคันสีขาวปี สองพันยี่สิบ ไมล์หลักพันคือดีดีจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องจุดสุดท้ายนะคะไปเลย ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าห้องเครื่องแล้วค่ะเครื่องยนต์คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าค่ะทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสภาพเครื่องยนต์อยากให้เห็นมากๆเลยนะคะใหม่มากนะคะใหม่จนแบบป้ายแดงอ่ะไม่รู้จะพูดว่าอะไรคือมันใหม่มากจริงๆอ่ะนะคะแล้วก็ซีลยางทุกอย่างนะคะสีแต้มที่มาจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างนะโครงสร้างนะคะฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ น็อตเดิมๆนะคะไล่กันไปเลยนะฝากระโปรงรูกลมสวยนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ โอเค สวยๆเลยค่ะเราไปกันที่ฝั่งขวานะคะน็อตเดิมเช่นกันนะคะไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ เดี๋ยวไอ้จะไปสตาร์ทรถให้ฟังเครื่องยนต์กันนะคะแต่บอกก่อนนะคะคือไอ้ขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีการทดลองขับนะคะแต่คันนี้มี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะคะรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะรับประกัน สาม ปี หนึ่งแสนโลยังเหลืออีก สอง ปีเต็มๆนะคะลูกค้าซื้อไปได้สภาพใกล้เคียงป้ายแดง warranty ป้ายแดงแน่นอนนะคะเดี๋ยวตามไอ้ไปสตาร์ทรถกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะไอ้เข้ามาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าภายในมันค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะแล้วระบบความปลอดภัยของคันนี้ก็มีแอร์แบ็กมาคู่หน้าเลยนะคะซ้ายขวาเลยนะเดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นจุดๆไปเลยนะคะตัววิทยุนะคะก็คือสามารถใส่ ซี ดี ได้นะคะแล้วก็มีตัวเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะแล้วก็ตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะหรือว่าตัวเชื่อมไฟชาร์จไฟในรถนะคะชาร์จโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะสามารถเสียบชาร์จได้เลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ค่ะความเย็นนะคะระดับพัดลมแอร์นะคะแล้วก็ทิศทางของแอร์ค่ะสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยไฟก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็เกียร์นะคะเกียร์อยู่ตรงนี้นะคะแต่ขับไม่เป็น <laughs> นะคะต้องขออภัยจริงๆค่ะแล้วก็ เบรกมือค่ะที่วางแก้วช่องเก็บของคือภายในอ้อยว่าดีไซน์มาใช้งานฟังก์ชันในการใช้งานที่จำเป็นนะคะมีครบหมดระบบความปลอดภัยมีครบราคาเบาๆนะคะได้รถปี สองพันยี่สิบ สภาพเทียบเคียงป้ายแดงแต่ราคามือสองนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคนที่หาอยู่นะไว้ใช้งานไว้ทำงานไว้ขนของนะคะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยใช้งานได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้เลขไมล์นะคะเพียงแค่ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไมล์แปดพัน นะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ น้อยมากๆนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ ตามไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นจริง ๆ ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงลูกค้าที่ซื้อนะคะ มาทดลองขับได้เลย แต่อ้อยการันตีให้นะว่ารถเรานะคะ ทุกคันเดิมหมดนะคะ สภาพห้องเครื่องช่วงล่างดีทุกคันนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปนะว่าคันนี้ยังเหลือ warranty ห้างนะคะ โชว์รูมมิตซูบิชินะคะ อีก สอง ปีเต็มๆเลยค่ะ คันนี้ก็เดี๋ยวอ้อยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่เอามารีวิวนะคะ ก็จะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัว จี แอล นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ไมล์หลักพันนะคะ หาสภาพนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ประหยัดไปแบบหลายแสนมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะอ้อยขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้รถใกล้เคียงป้ายแดงแบบสุดๆนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ยังไงลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อให้เข้ามาได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.